ที่นี่ก็คือวิสาหกิจน้ำมันมะพร้าวบ้านประดูลายนะคะเราก็ได้จัดตั้งกลุ่มตั้งแต่ปี 2551 ณ ก่อนนี้จริงๆแล้วเราก็มีการรวมกลุ่มแต่ว่ายังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่เราไปจดทะเบียนวิสาหกิจที่เกษตรอำเภอก็ปี 51 แล้วก็เริ่มดำเนินการเข้าส่งคัดสรรโอท็อป การส่งคัดสรรโอท็อปครั้งแรกที่เราส่งในปี 51 เราได้แค่1ดาวค่ะด้วยความลำบาก ก็ยังสู้ค่ะยังสู้ต่อด้วยความที่ว่า เราอยากแปรรูปผลิตภัณฑ์เพิ่มรายได้ให้กับหมู่บ้านและตัวเราเองค่ะก็ทำตอนนั้นช่วงนั้นมะพร้าวลูกละ2 บาทซึ่งถามว่ามะพร้าว 1,000 ลูกเราได้แค่ 2,000 แต่พอมาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ราคาที่เราส่งค่อนข้างสูงซึ่งขายปลีกก็อยู่ที่650ต่อลิตร เราก็เลยพอใจตรงนี้เราก็เลยสู้กันไปเรื่อยๆสู้กันไปเรื่อยๆสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยมีทั้งหมด87ท่าน แล้วก็ยังมีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาช่วยอุดหนุนเราคือ การที่เราจดโอท็อปหน้าที่ดูแลก็คือพช. ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ได้สนับสนุนในเรื่องของโอท็อปก็ได้จัดสรรหางบประมาณในแหล่งต่างๆอย่างเช่นงบประมาณ งบของอุตสาหกรรมงบ ของจังหวัดงบของประเทศก็มีหลายรายการอย่างเช่น โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ส่งเสริมเกษตรกรก็จะสนับสนุนในเรื่องของเครื่องจักรในเรื่องของงบประมาณ packaging แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงในเรื่องของการทำ packaging ทำแบรนด์แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงของอุตสาหกรรมซึ่งจะเข้ามาดูแลเราตลอด เหตุผลของการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเริ่มมาจากราคามะพร้าวที่มันตกต่ำมากเนาะมาปีประมาณปี 47-48 อยู่ที่ราคาลูกละ2 บาททลายหนึ่ง7ลูกก็ได้แค่14 บาทซึ่งมันไม่คุ้มกับค่าแรงในการเก็บต่อครั้ง แล้วก็หาวิธีหลากหลายค่ะอย่างเช่นทำมะพร้าวตากแห้งมะพร้าวตากแห้งนะตอนนั้นก็อยู่ประมาณกิโลละ5 บาท ซึ่งมะพร้าวสด3กิโลเข้า1กิโลถึงจะได้5บาท ก็ถือว่าไม่คุ้ม มาทำมะพร้าวขาวนะช่วงนั้นเมื่อปี 47-48 ก็อยู่ประมาณโลละ7บาทถึง8บาท ก็สู้ไม่ไหวพอดีเนี่ยก็มีโครงการหนึ่งของศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรก็นำเสนอให้มากับเกษตรกรชาวสวนว่ามันมีโครงการนะใครอยากเรียนทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น โดยโครงการนี้ นำเสนอโดยท่านดร.ณรงค์โฉมชมเหลา เราก็ได้ไปเรียนค่ะไปเรียนฝึกกันอยู่เป็นปีอะค่ะทำผิดทำถูกทำใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างทิ้งบ้าง จนนะเรามา เราจะเรียกว่าอะไรล่ะจนเราทำมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นที่นิยมของตลาด ค่อนข้างจะติดตลาดได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราไปเรียนแล้วไปอบรมมาแล้วเราก็เริ่มจากคนในครอบครัวเลยค่ะเกณฑ์คนในครอบครัวเขามาทำเพราะว่าให้ ว่ากลิ่นทำแล้วก็แจกค่ะว่าอันนี้มันเป็นที่ต้องการของตลาดไหมกลิ่นมันเป็นยังไงยังเหม็นเปรี้ยวเหม็นหืนสาบไหมทานได้ไหมหลังจากที่เราทดลองทำกันอยู่ประมาณ3ปีนะคะทั้งทำทั้งแจกทั้งขายทั้งโดนตำหนิหลายๆเรื่องประมาณ3ปีค่ะประมาณ3ปีแล้วเราก็ออกสู่ตลาดจริง ปรากฏว่าครั้งแรกที่เราออกเราถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะครั้งแรกที่เราขายได้ประมาณ100ลิตรที่เราออกตลาดแล้วเราขายได้สร้างความภูมิใจให้กับพวกเรามากแล้วก็เลยงั้นในเมื่อเรามองว่ามันขายได้ละ งั้นเราก็เลยตั้งกลุ่มใหญ่ ใช้การถือหุ้นค่ะครั้งแรกใช้การถือหุ้นโดยการถือหุ้นเนี่ยสมาชิกในหมู่บ้านทั้งหมดก็ประมาณ87ท่านที่ทำการถือหุ้น แต่เวลาพอเริ่มงานเขาจริงๆเนี่ย การถือหุ้นมันไม่เพียงพอที่จะให้เราดำเนินงานต่อไปได้ เงินไม่พอค่ะเพราะเราถือหุ้นกันคนละ10บาท80กว่าท่านก็800กว่าบาทไม่สามารถซื้อได้งั้นเราก็ทำการระดมหุ้นแล้วก็ถามความสมัครใจว่าใครที่จะระดมหุ้นกับเราได้บ้างใครที่อยากจะลงทุนกับเราและมองว่าเราจะเดินไปได้ แต่เราก็มีเกณฑ์ของกลุ่มค่ะว่า 50% ของกำไรเราจะต้องแบ่งไว้ให้กลุ่มเป็นทุนสำรองอีก 20% เราก็จะแบ่งเป็นสวัสดิการต่างๆให้กับสมาชิกในกลุ่มที่มาช่วยเราทำงานอีก 30% จะเป็นปันผลที่เราให้กับทุกท่านที่สามารถระดมหุ้นกับเราได้ ค่ะ หลังจากที่เรามีความพร้อมเตรียมทุกอย่างพร้อม เราสู่คัดสรรโอท็อปค่ะระหว่างเส้นทางคัดสรรโอท็อปมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราฝันเมื่อก่อนเราจะมองเห็นว่าเวลาที่เราไปโอท็อปสินค้าดู perfect ดูดีมากเราอยากเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฝันค่ะแล้วก็เข้าไปทุกอย่างลำบากมากค่ะกว่าเราจะเตรียมเอกสารค่อนข้างเยอะเพราะหนึ่งในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของมาตรฐานต่างๆที่เราต้องส่งคัดสรรอย่างเช่น เราจะส่งคัดสรรเป็นน้ำมันมะพร้าวสปาน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ในเรื่องของสปาเราจะต้องมีใบจดแจ้งซึ่งอันนี้จะต้องมาจากกระทรวงสาธารณสุขอาหารและยาซึ่งคุณจะต้องมีตัวนี้หลังจากที่คุณได้จากตัวนี้แล้วคุณจะต้องไปอุตสาหกรรมเพื่อไปขอมผช.
แต่ถ้าคุณไม่มีมผช.มาตรฐานชุมชนเขาก็ไม่ให้คุณสู่ในระดับของการคัดสรร ครั้งแรกที่เราส่งในด้านการคัดสรรเราได้แค่1ดาวด้วยความบกพร่องต่างๆที่เราไม่เข้าใจเราคิดแค่ว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วเราจะก้าวสู่โอท็อปได้อย่างง่ายมันไม่ง่ายค่ะคุณมีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพคุณต้องการันตีด้วยว่าสินค้าคุณมีคุณภาพและปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ การที่ส่งคัดสรรเนี่ยที่เราล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ยครั้งแรกที่เราได้1ดาวถามว่าเสียใจไหมเสียใจเป็นที่สุดค่ะว่าผลิตภัณฑ์เรามีคุณภาพแต่ทำไมเราได้แค่นี้ก็ได้ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเธอจะต้องไปทำอันนี้นะอันนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะซึ่งมันลำบากค่ะการที่ทำตัวมาตรฐานต่างๆเนี่ยไม่ใช่เราอยู่กับกลุ่มแล้วจะทำได้เพราะฉะนั้นคุณต้องบากบั่นไปถึงกรุงเทพ บากบั่นนอกจากที่เราจะไปที่กรุงเทพแล้วเราก็จะต้องสู่กระบวนการกฎหมาย ของผลิตภัณฑ์เราก็ต้อง เราเรียนรู้ตรงนี้ประมาณ3ปีเต็มๆที่เราเหนื่อยและเกือบถอดใจทิ้งค่ะเหนื่อยมากท้อมาก3ปีเต็มๆค่ะพอปี53ปั๊บ ไปปี52กับ53เขาก็ให้มีการส่งคัดสรรแล้วก็ส่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยความที่เรามีมาตรฐานนะคะมาตรฐานมผช.มาตรฐานจดแจ้งเราได้มา3ดาวในเรื่องของแพคเกจจิ้งเราตกอีกแล้วค่ะตกเรื่องของแพคเกจจิ้ง อย่างนี้เราก็วิ่งอีกแล้วค่ะวิ่ง หน่วยงานไหนที่จะให้คำตอบให้ก็ให้คำอธิบายเข้ามาช่วยเหลือเราได้เราก็ตะเวนค่ะด้วยความที่เราได้แค่3ดาวซึ่งกลุ่มคัดสรรในประเทศซึ่งเยอะมากเขาก็จะเลือกกลุ่มที่มีจำนวนปีที่เยอะสนับสนุนก่อนกลุ่มที่พอจะเดินได้สนับสนุนก่อนเพราะฉะนั้นในกลุ่มเราถามว่า3ดาวอยู่ในสายตาไหม3ดาวแทบจะไม่ได้อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ณตอนนั้น ด้วยความที่เราหน้าด้านค่ะพยายามอดทน วิ่งฟักเงินในกระเป๋าเข้าไปมีเงินเติมน้ำมันอย่างเดียวค่ะ ให้มีเงินเติมน้ำมันวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่พยายามไปให้เจ้าหน้าที่เห็นนะบ่อยๆมีอะไรแจ้งหนูนะมีอะไรบอกนะเรายินดีที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงของท่าน เจ้าหน้าที่ก็เริ่มจะเห็นความพยายามของเรา เข้ามาเอ้ยมีอันนี้นะเธอจะไปประชุมไหมมันมีแพคเกจจิ้งอย่างนี้เธอจะไปไหมไปค่ะไปทุกที่ไม่ได้เงินก็ไปค่ะเราจะทำอย่างนี้อยู่ประมาณ2ปีค่ะวิ่งไปที่สู่ตะเวนออกงานวิ่งหาเจ้าหน้าที่ทำอย่างนี้อีก2ปีกว่าที่เรานะจะมาถึงจุดนี้ได้ตอนนี้เราก็เลยมองว่ากลุ่มเราสมบูรณ์แล้วล่ะแต่ยังไม่ 100% นะคะมองว่า 80% ของการสมบูรณ์แล้วค่ะ ค่ะส่วนรางวัลมาตรฐานใบแรกที่เราได้จากที่นี่ก็คือสถาบันได้จากสถาบันวิจัยพืชสวนชุมพรว่าเราได้จบโครงการเราได้เรียนจากวิธีกระบวนการน้ำมันมะพร้าวแบบถูกต้องมาได้จริงและสามารถมาประกอบอาชีพได้จริงใบต่อไปก็จะเป็นใบจดแจ้งสาธารณสุขอาหารและยาซึ่งจะมีหมายเลขทั้งหมด10ตัวตัวต่อมาก็จะเป็น อาหารและยาซึ่งมีหมายเลขทั้งหมด13ตัว ตัวต่อไปก็จะเป็นฮาลาลฮาลาลของเราก็จะมีทั้งฉบับภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ มีมาตรฐานอินทรีย์มีมาตรฐานมผช.อาหารมีมาตรฐานมผช.น้ำมันสปา แหล่งวัตถุดิบของเรานะคะเราก็ได้จากพื้นที่หมู่บ้านประดู่ลายซึ่งเวลาถ้ามีออเดอร์เยอะๆไม่พอไม่เพียงพอหรือมะพร้าวน้อยเนี่ยเราก็จะขอเป็นพื้นที่ใกล้เคียงยังไงก็ยังยืนยันเป็นมะพร้าวทับสแกเท่านั้นค่ะหลังจากที่เราได้วัตถุดิบมากระบวนการผลิตของเราครั้งแรก เราใช้กระบวนการผลิตด้วยวิธีธรรมชาติทั้งหมดก็คือใช้การขูดการคั้นแต่ไม่ใช่กระต่ายธรรมดาก็ยังใช้เครื่องขูดคั้นตัวเล็กค่ะเครื่องประมาณครึ่งแรง ก็ทำครึ่งแรงไม่ใช้มาประมาณ5ปีนะคะด้วยการที่เรากลัวว่าของเราไม่เป๊ะไม่หอมไม่ดีเหมือนณตอนที่เราฝึกเราก็ยังทำกระบวนการนี้ไปเรื่อยๆณตอนนี้เรามั่นใจก็ขยายการผลิตด้วยการเพิ่มเครื่องจักรเป็นเครื่องจักร ตัวขูดก็3แรงตัวคั้นก็3แรงส่วนกระบวนอื่นๆก็ยังคงใช้วิธีธรรมชาติอยู่ใช้เครื่องกรองใช้วิธีการไล่ความชื้นโดยธรรมชาติแล้วก็ใช้เครื่องแวคคัมซึ่งเป็นสุญญากาศและระบบสุญญากาศค่ะ ค่ะส่วนในเรื่องของแรงงานเนี่ยแรงงานเราใช้สมาชิกเราหรือใช้ในคนในหมู่ ในกลุ่มของเราในหมู่บ้านของเราซึ่งแรงงานตัวนี้เราจะไม่บังคับว่าวันนี้คุณต้องมาทำงานนะเราก็จะแจ้งว่าทุกวันที่สมมติว่าทุกวันที่15เราจะมีการทำการผลิตนะรอบนี้ใครจะมาทำงานให้เราได้บ้าง ก็ประจำที่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 2-3 คนเท่านั้นคืองานของเรา ถามว่ามันเป็นงานที่หนักไหมมันเป็นงานที่ใช้เวลาค่ะซึ่งกระบวนการผลิต อย่างเช่นการผลิตอย่างด้านการปอกกันกระเทาะอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราต้องการ500โลปอก เราขอปอกและกระเทาะเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงเราขอได้ไหมขอให้เสร็จเพื่อจะควบคุมการผลิตให้เสร็จภายใน3ชั่วโมงในเรื่องของการผลิตเนี่ยเราจะควบคุมเวลาเพราะในถ้าทำไมถึงต้องควบคุมเวลาเพราะเราเชื่อว่าในการควบคุมเวลาเนี่ยในเรื่องของวัตถุดิบเราจะสดใหม่จริงๆค่ะ แรงงานเราใช้ ถ้าเป็นข้างนอก อย่างเช่นคนปอกคนกระเทาะเราไม่จำกัดจำนวนคนแต่เราจำกัดเวลาส่วนข้างในเราขอไม่เกิน3คนเพราะเพื่อในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของคุณภาพและกระบวนการผลิตจะได้ไม่เพี้ยนค่ะ ค่ะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระบวนการวิธีทำของเราประสบปัญหาเยอะค่ะกว่าจะเราจะมาถึงจุดนี้ได้ก่อนหน้านี้เราออกไปตลาดลูกค้าก็จะถามเราว่า เอ๊ะคุณทำด้วย กระบวนการไหนล่ะเราก็จะบอกว่าของเราวิธีการหมักค่ะจริงๆแล้วกระบวนการทั้งหมดมันมี3กระบวนการกระบวนบีบอัดใช้เครื่องจักรที่มี ราคาสูงซึ่งอันนั้นเหมาะสำหรับโรงงานใหญ่ๆส่วนเหวี่ยง ก็เหมาะสำหรับโรงงานขนาดกลางส่วนเราเนี่ยของเราเนี่ยเป็นโรงงานเล็กเราขอเป็นใช้กระบวนการหมักเพราะว่าได้ประหยัดต้นทุนลูกค้าก็บอกว่าถ้าคุณหมักอ่ะ มันจะเหม็นนะมันเหม็นนะคงรับไม่ได้หรอกเราก็บอกว่าใจเย็นๆก่อนนะคะเรามาลองเทสดูก่อนไหมว่ามันตรงกับความต้องการคุณไหมลูกค้าก็จะวิเคราะห์มาเอ้ยมันอย่างนี้หน่อยอย่างนี้นิด อันมันเป็นอย่างนี้นะมันเหม็นนิดนึงคุณจะมีคนกินมีกลิ่นหอมสักหน่อยหนึ่งแต่พอมาลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งฉันชอบกระบวนการหมักเพราะฉันว่ามันนุ่มลิ้นดีทานง่ายมันไม่เหมือนกับเครื่องแล้วฉันมั่นใจแน่นอนว่ามันไม่มีเคมี เราก็เลยว่าเราจะทำยังไงล่ะให้ได้ลูกค้าทั้งสองกลุ่มเนี้ย เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนกระบวนการในโรงงานเราแล้วล่ะเพราะก่อนหน้านี้เราใช้เครื่องจักรแค่ครึ่งแรงตอนนี้เราปรับเปลี่ยนเครื่องจักรเป็น3แรงซึ่งการทำงานเนี่ยถ้าคั้นมะพร้าว500กิโลเนี่ยรับรองว่าไม่เกิน1ชั่วโมงเราเสร็จแน่นอน พอหลังจากที่เราทดลองและทำมาประสบผลสำเร็จค่ะลูกค้าพอใจทั้ง2กลุ่มว่าน้ำมันเราหอมขึ้นนะวัตถุดิบเราใหม่บ่งบอกถึงตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าตอบรับทั้ง2กลุ่มค่ะว่าของเราดีมีคุณภาพหมักใช่ไหมเอาถ้าหมักเป็นของกลุ่มเราใช้ได้แน่นอนค่ะค่ะ ค่ะเศษวัสดุของเรานะคะอย่างเช่นมะพร้าว1ลูกเราก็จะมีเปลือกนะคะมีกะลามีขี้ผิว มีน้ำตัวน้ำเนี่ยเราส่งโรงงานค่ะโรงงานก็จะมารับซื้อถึงที่บ้านตัวกะลาถ้าเราไม่ขายกะลาเราก็จะขายเป็นถ่านแล้วก็ซึ่งเราก็ทำการเผาและขายเป็นถ่าน ตัวเปลือกเราก็จะส่งโรงใยก็จะมีรถมารับซื้อส่งโรงใยค่ะส่วนกากก็จะมีโรงงานอาหารสัตว์มารับซื้อของเรา ค่ะส่วนขี้ผิวก็มีโรงงานมารับซื้อเข้าโรงงานอีกเช่นเดียวกันค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของเราเราคิดว่า ไม่มีเศษวัสดุเหลือทิ้งเพราะทุกอย่างที่ทำมาจากมะพร้าวสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ